ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงาน พนักงานราชการสกรระดับอำเภอสากเหล็ก บุคลากรในสังกัด นายชวลิต เจศรีชัย ครูศูนย์การเรียนรู้ นางประภัสสิริ รักทุ่ง ครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาวอัญชลี อยู่สินชัย ครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาวมยุรี ร้วนทร ครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาวธัญรัตน์ เงินอาจ ครูศูนย์การเรียนรู้ นายวีรชัด น้อยทรัพย์ ครูศูนย์การเรียนรู้ นายปฏิภาณยอดรัก นักเทคโนโลยีสารสนเทศ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษา ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน แปด คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน เก้าสิบสาม คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน การสำรวจประชาชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา ช่วงอายุ หกถึงสิบแปด ปี การสำรวจทั้งหมด สี่สิบหก คน พบตัวตน สิบเก้า คน ไม่พบตัวตน ยี่สิบเจ็ด คน เพศชาย ยี่สิบสอง คน เพศหญิง ยี่สิบสี่ คน โครงการปรับความรู้พื้นฐาน การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ถนนปลอดภัย รู้เท่าทันป้องกันยาเสพติด ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน โครงการเล่าเรื่องพ่อ สืบสานปณิธานแห่งรัชกาลที่ เก้า ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อย คน โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และความปลอดภัยทางไซเบอร์ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ต้านยาเสพติด การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง รูปแบบกลุ่มสนใจ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดการศึกษา สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตร การแปรรูปเห็ดนางฟ้า โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตสุขภาพดีด้วยสมุนไพรไทย โครงการใช้ชีวิตอย่างสุขี ตามวิถีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการขยะอย่างถูกสุขลักษณะ ลดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดชาวตลาดผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ผลการดำเนินงาน ห้าร้อยสิบเจ็ด คน บ้านหนังสือชุมชนผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ดำเนินกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่ โดยให้นักศึกษาจัดทำการ์ดปีใหม่ และพวงกุญแจ ดี ไอ วาย กิจกรรมห้องสมุดประชาชน เติมความรู้ปันความสุขกับรถโมบาย งานภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมในวันสำคัญ ร่วมเปิดงาน และเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน โครงการงานประเพณีเกี่ยวข้าว ทุ่งรวงทอง เจ้าของท้องทุ่ง ร่วมกิจกรรม ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้กรอบความคิด ปรับเปลี่ยนดี ชีวิตมีความสุข ผ่าน ห้า แนวคิด แชง โฟร์ ห้า จี ดำเนินกิจกรรมการเป็นพี่เลี้ยง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข